เอาละครับผม อ่า ก็ได้ของจาก lazada กันมาอีกหนึ่งชิ้น มันก็คือ ไมค์KOSO ที่สั่งไปจากประเทศ มันสั่งจากต่างประเทศไม่แน่ใจว่ามันมาจากประเทศจีนหรือจากไหนนะ แต่ผมรอมาประมาณเกือบเดือนหนึ่งแล้ว ไอ้ตัวเนี้ย มันนานมาก นานกว่าเคสโทรศัพท์ที่สั่งไปคราวนั้นอีก แต่ว่าของเขาก็ ผมชอบกาว lazada อย่างหนึ่งว่าแม่งโคตรเหนียว ดูเหอะ ไม่มีการแบบ โห มันแกะยากอะจริงๆ บางครั้งคือผมเคยคิดว่า ไม่ต้องคิดแล้วกูใช้เลยก็ได้อะ เอามีดมาดีกว่า นี่ มีดตัวเดิมที่เคยแกะ เออ ง่ายขึ้นเยอะ มันกาวแบบนี้คือแบบว่าผมว่ามันเหนียวมากนะ เออเนี่ย ถุงมันก็แบบเออ ช่างมันไม่เป็นไร แต่ยังไงเราก็ได้ของมาแล้วครับผม นี่คือไมค์KOSO เดี๋ยวถุงนี้ผมขออนุญาตเอาลงไปวางข้างล่างแป๊บหนึ่งนะ ไมค์KOSO คืออะไร ไมค์ดิจิตอลครับผม ที่รถแต่งเขาใส่เพื่อให้ความสวยงามกับรถครับผม นี่คือตัวกล่องนะ ผมยังไม่ได้แกะดูนะครับผม ผมก็มาแกะดูกับผู้ชมพร้อมกันเลย ดูข้างในนะครับผมว่ามีอะไรบ้าง ด้านในก็จะมีตัวไมค์โอเค มันแถมอะไรบ้างเนี่ย อันนี้เป็น อ๋อ เป็นไมค์ดิจิตอลไหม เป็นตัวแบบเออวัดความเร็วแบบดิจิตอล ก็ อ๋อ แสดงว่าผมก็ใช้ตัวกระปุกไมค์เก่าไม่ได้ ผมต้องเอาตัวนี้ไปวัด ประเด็นคือแกะยากจริงวะ ประเด็นก็คือว่าผมจะใส่มันตรงไหนล่ะเนี่ย เดี๋ยวก่อนผมดูก่อนว่าเป็นรุ่นมันไหน แล้วมันไม่ตรงรุ่นไง คือเราจะต้องมาทำการ อ่า ดัดแปลง modify มันอีก ซึ่งผมก็ไม่รู้ว่ามันจะต้องทำอย่างไร คือผมขอไปดูใน YouTube มาหลายๆเจ้าแล้ว ไม่มีใครแสดงวิธีการดัด อ๋อ นี่ไง ดัดแปลง modify เลยนะครับผมว่าเราควรจะ modify มันยังไง อย่างนี้คือ อ๋อ มันคือแม่เหล็กครับ ครับผม มันคือแม่เหล็กเลย นี่คือเป็นแม่เหล็ก มันดูดติดกันตึ๊บ เห็นไหม ได้ยินเสียงไหม มันเป็นแม่เหล็กครับผม แล้วอันนี้ก็จะเป็น เอ่อ รู้สึกว่าจะเป็นน็อตนะ ใช่ไหม แล้วมันติดตั้งยังไงล่ะเนี่ย อย่างเงี้ยเหรอ เฮ้ยผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะ เดี๋ยวเดี๋ยวผมผมวางไว้ก่อน โหแต่แม่เหล็กแรงมาก เดี๋ยวผมวางไว้ก่อน แล้วเรามาดูที่ตัวไมค์ครับผม อ่า เอามีมีคู่มือ เออ มีคู่มือบอกมา อันนี้เป็นคู่มือ ใช่ไหม โอ้โห ชัดเจนครับผม บอกทุกอย่างเลย เออ นี่ไง คู่มือที่เราต้องการครับ อ๋อ เขามีบอกคู่มือมาแล้ว เราก็จะสามารถติดตั้งได้ง่ายยิ่งขึ้น เอากล่องลงไปก่อน เรามาดูที่ตัวเรือนไมค์รอบที่สาม <laughs> บอกจะให้ดูตั้งนานยังไม่ให้ดูเลย นี่ มันสวยนะ แต่ความรู้สึกเหมือนเป็นพลาสติกกองแกงไม่รู้เฮ้ย นี่ไง ตัวไมค์มันก็จะเป็นแบบในกล้องเห็นไหมเนี่ย เห็นไหม เนี่ย เดี๋ยวผมลอกแผ่นกันรอยออก นี่ เฮ้ย ยังสวย เฮ้ยยังสวยจริงๆ ข้างบนนี้ก็จะเป็นไฟ trip light นะครับผม ไฟ trip light ชิบหายเลย <laughs> แล้วก็ตรงนี้จะเป็นแถบ status ที่บอกว่าน้ำมันอะไรพวกนี้ แล้วตรงนี้ก็จะเป็นเข็มกวาดวัดรอบ แล้วก็นี่จะเป็นส่วนของหน้าจอ ส่วนนี้ก็จะเป็นปลั๊กที่มันต้องเสียบกับตัวของอะไรก็ตามที่มันมีมาให้ ก็ยัง อันนี้ผมว่าตัวนี้วัดความเร็วมันน่าจะเสียบกับปลั๊กนี้เลยนะ เนี่ย สามอันพอดี เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวยัดไม่ลง สักครู่นะครับ ผมเสียบไม่ลง เอ้ย เออ อ่าลงแล้ว อ่ะ เอาเป็นว่ายังไม่ต้องเสียบดีกว่า เดี๋ยวยังไงก็ต้องถอดอยู่ดี ครับผม อันนี้จะมีปลั๊กมาให้อยู่สองพอร์ต แล้วก็จะต้องไปทำการเรียงดูอีกทีกับตัวคู่มือที่มันให้มาครับผม เฮ้ยแต่หน้าปัดแบบ ผมกลัวมันจะเป็นรอยมากเลยอะ ต้องหาอะไรแปะไว้อะ โอเคครับผม งั้นเอาเป็นว่าเดี๋ยวถ้าหากผมจะติดตั้งเดี๋ยวผมจะถ่ายวิธีการติดตั้งให้เลยแล้วกันนะครับผม ยังไงก็ขอฝากกดไลค์กด Subscribe แล้วก็กดติดตามของเราเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมนะครับผม ผมจะต้องเอาคลิปแบบนี้ลงมาเรื่อยๆแหละ บายจ้า